สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ก่อนที่จักรพรรดิคิงคองวัชระจะถูกโจมตีโดยบรรพบุรุษต้นไม้ บรรพบุรุษต้นไม้ได้ดูดพลังชีวิตจำนวนมากจากจักรพรรดิคิงคองวัชระด้วยพลังป้องกันของจักรพรรดิคิงคองวัชระการโจมตีธรรมดาไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับมันได้ แต่การที่จะพรากแหล่งกำเนิดชีวิตของมันไปนั้นแตกต่างกัน นั่นคือผลกระทบที่แท้จริง และมันจะส่งผลต่ออายุขัยของมัน นั่นคือเหตุผลที่จักรพรรดิคิงคองวัชระกลัวจนต้องหนีไป บรรพบุรุษต้นไม้เป็นผู้ดูแลชีวิตของทั้งจักรวาลดาวฟาวหรัน รับผิดชอบแหล่งกำเนิดชีวิตที่แกนกลางของจักรวาลและเป็นผู้มีอำนาจในการพรากพลังชีวิตจากสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตาม ดังนั้นหลังจากที่บรรพบุรุษต้นไม้ตื่นขึ้น มันก็มีความสามารถสองอย่างที่มอบให้กับถังซานและผู้อาวุโสคนอื่นๆ นั่นคือหนึ่งการให้พลังงานชีวิตและอีกหนึ่งคือการพรากพลังชีวิต ด้วยความสามารถทั้งสองอย่างนี้ในเวลานี้ถังซานมีความคิดที่กล้าหาญ แรงพลังชีวิตของจักรพรรดิคิงคองวัชระได้รับความเสียหาย และไม่มีเวลาใดที่เขาสามารถจะดูดซับพลังชีวิตเพื่อเติมเต็มตัวเองยิ่งไปกว่านั้น การป้องกันของเขานั้นแข็งแกร่งมาก เขาต้องมีความมั่นใจในการป้องกันอย่างมาก และเป็นเรื่องง่ายที่จะประมาทเมื่อเขากินพลังชีวิตเข้าไป ชีวิตเป็นสิ่งที่ให้มาและก็สามารถให้คนอื่นได้ในเวลาเดียวกัน จนกระทั่งบัดนี้ จักรพรรดิคิงคองวัชระไม่รู้เลยว่าเหตุใดเขาจึงสามารถดูดพลังชีวิตจากถังซานได้มากมายอย่างราบรื่น ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแกร่งพอ แต่เป็นเพราะถังซานต้องการให้เขาดูดมันเข้าไปตั้งแต่แรกขณะนี้เมื่อพลังงานหยินและพลังงานหยางทั้งสองอย่างรากและแตกหน่อในร่างของจักรพรรดิคิงคองวัชระ การให้ชีวิตของถังซานจะเปิดออกอย่างเต็มที่ ด้วยคำแนะนำของเขาและผู้อาวุโสอีกสิบสองคน เขาจะระดมพลังแห่งต้นกำเนิดของบรรพบุรุษต้นไม้ ด้วยความช่วยเหลือของบรรพบุรุษต้นไม้ เขาดูดซับพลังชีวิตทั้งหมดระหว่างสองเมืองอย่างบ้าคลั่งและฉีดเข้าไปในจักรพรรดิคิงคองวัชระ ในฐานะพลังงานหยินและพลังงานหยางของพลังสองพลัง สารอาหารจะระเบิดอย่างบ้าคลั่ง ทั้งหมดนี้ถูกคำนวณไว้โดยถังซานเมื่อนานมาแล้ว และทั้งหมดนี้อยู่ในแผนของเขา เหตุผลที่เขาทำสมาธิตั้งแต่มาที่เมืองคิงคองก่อนหน้านี้ ก็คือการพยายามใช้หอเจดีย์กาลเวลาอวกาศของเขาเอง เพื่อสื่อสารกับบรรพบุรุษต้นไม้ ผ่านผนึกของบรรพบุรุษต้นไม้อย่างน้อยที่สุด ในระยะห่างปัจจุบันเขาสามารถใช้พลังของบรรพบุรุษต้นไม้ได้ในระดับหนึ่ง ในขณะนี้พลังงานหยินและพลังงานหยางทั้งสองพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายใต้การฉีดพลังชีวิตจำนวนมหาศาล และร่างกายของจักรพรรดิคิงคองวัชระอยู่ในสภาวะขยายตัวอย่างรุนแรง พลังงานหยินและพลังงานหยางที่บ้าคลั่งปะทะกันอย่างรุนแรงในร่างกายของเขาดังนั้น เขาจึงต้องทุ่มสุดตัวเพื่อพยายามระงับมัน แต่ทว่า พลังชีวิตยังคงถูกฉีดเข้าไป และพลังงานหยินและพลังงานหยางยังคงแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งเทียบเท่ากับการที่เขากลืนระเบิดเข้าไปในร่างกายของเขาและในเวลานี้ ระเบิดก็ระเบิดไม่มีเวลาระบาย และพลังยังคงเพิ่มขึ้นในการเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง จากพลังงานหยินสู่พลังงานหยาง เมื่อไม่สามารถควบคุมได้ มันคือพลังที่น่ากลัวที่สุดในโลกอย่างแน่นอนในเวลานี้ แสงสีทองบนร่างของจักรพรรดิคิงคองวัชระเริ่มสั่นไหว มันสั่นไหวอย่างต่อเนื่อง และร่างกายของเขาก็เริ่มเติบโต และขยายตัวอย่างควบคุมไม่ได้ ถังซานยิ้มขณะมองดูจักรพรรดิคิงคองวัชระที่พูดไม่ออกในขณะนี้ และต้องใช้พลังจิตสำนึกพระเจ้าทั้งหมด เพื่อควบคุมตัวเองเพื่อระงับพลังงานหยินและพลังงานหยางในร่างกายของมัน ทำไมเจ้าไม่ชอบกินพลังชีวิตของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองของเรางั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้ากินให้เพียงพอในวันนี้ จักรพรรดิคิงคองวัชระจ้องมองถังซานอย่างดุเดือดในขณะนี้ เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เขาต้องการเพียงแค่ขับไล่พลังงานหยินและพลังงานหยางที่ระเบิดอย่างรุนแรงออกจากร่างกายของเขาเท่านั้น แม้แต่ร่างกายของเขาเองก็ทนไม่ได้ แต่ทว่า เขาจะควบคุมพลังงานหยินพลังงานหยางได้อย่างไร ในสภาพที่บ้าคลั่ง แม้แต่ถังซานก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ ถ้าเจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ ข้าก็สามารถที่จะปล่อยเจ้าไปได้อย่างน้อย ก็จะช่วยให้สถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าดีขึ้น ถังซานพูดขึ้นอย่างกระทันหันณเวลานี้ จักรพรรดิคิงคองวัชระไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เขาทำได้เพียงแค่ส่งสายตาให้ถังซานเท่านั้น ในฐานะจักรพรรดิ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ถังซานหยุดการฉีดพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังชีวิตจำนวนมหาศาลเช่นนี้ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง เพื่อให้พลังงานหยินและพลังงานหยางถูกจุดไฟ และเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ก็ไม่จำเป็นต้องป้อนพลังชีวิตต่อไป ด้วยร่างที่สั่นไหวเขาไปถึงต่อหน้าจักรพรรดิคิงคองวัชระแล้ว เขาปรบมือและกดลงบนหน้าอกของจักรพรรดิคิงคองวัชระและพูดขึ้นว่า อย่าขัดเขินข้าจะคืนอำนาจให้ ถังซานพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก แม้ว่าจักรพรรดิคิงคองวัชระจะไม่รู้ว่าสิ่งที่ถังซานพูดนั้นเป็นจริงหรือเท็จแต่ในเวลานี้เขาทำได้เพียงเลือกที่จะเชื่อเท่านั้นพลังงานหยินและพลังงานหยางในร่างกายปะทุออกมาไกลเกินไปและความสามารถในการทำลายท้องฟ้าและพื้นดินก็เหมือนกับการฝังคาถาต้องห้ามไว้ในร่างกายของเขาจนถึงตอนนี้เขาไม่รู้ว่าถังซานทำได้อย่างไร ตามที่คาดไว้แรงดูดสองอย่างออกมาจากมือของถังซานจักรพรรดิคิงคองวัชระไม่ได้ต่อต้านในเวลานี้เขาเกรงว่าพลังงานในร่างกายของเขาจะระบายออกไม่ได้ดังนั้นเขาจะไม่หยุดมันอย่างแน่นอน แน่นอนว่าพลังในร่างกายของเขาเริ่มถูกกลืนและดูดซับโดยถังซาน และร่างกายของเขาก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย รู้สึกสบายตัวขึ้นวิธีที่เขามองถังซานก็อ่อนโยนลงมากทันทีแต่ทว่าความผ่อนคลายนี้คงอยู่เพียงชั่วขณะก่อนที่เขาจะรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติถังซาน กลืนกินพลังในร่างกายของเขาไปจริงๆแต่ไม่ใช่การปราทู่อย่างบ้าคลั่งในร่างกายของเขาแต่เป็นพลังจากสายเลือดของเขาเองพลังจากสายเลือดของเผ่าพันธุ์คิงคองวัชระ ผนึกของสายเลือดจักรพรรดินี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของการท้าทายของถังซานต่อจักรพรรดิคิงคองวัชระในครั้งนี้ จักรพรรดิจากไปแล้วและจักรพรรดิจะถือกำเนิดขึ้น มันจะไม่ส่งผลกระทบมากนักต่อความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ บนทวีปนางฟ้า แต่การกลืนพลังของสายเลือดจักรพรรดิจะเป็นประโยชน์กับถังซานมาก อย่างน้อยก็สามารถให้เขาสร้างสายเลือดสุดยอดอีกสายได้ตอนนี้เขามีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งเพียงพอแล้ว การแบกรับสายเลือดสุดยอดอีกสายก็ไม่ใช่ปัญหา แม้ว่าสายเลือดของเผ่าพันธุ์คิงคองวัชระจะไม่ใช่สายเลือดระดับสุดยอดแต่ก็ไม่สามารถเทียบได้กับสายเลือดของนกฟีนิกซ์ไฟอมตะ แต่ในแง่ของการป้องกันนั้นถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมิฉะนั้นเขาคงไม่กล้าที่จะกลืนกินพลังชีวิตของถังซานแบบนี้เพราะเขาไม่กลัวการมีอยู่ของพลังจากต่างดาวใดๆพลังของสายเลือดจักรพรรดินั้นแตกต่างกันจริงๆและเมื่อเขาเริ่มดูดซับมันถังซานก็รู้สึกถึงระดับต่างๆที่มีอยู่ในนั้นนั่นคือการดำรงอยู่ในรูปแบบชีวิตธรรมดา และมีกระแสที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาเคยปลดปล่อยพลังชีวิตออกมาเป็นจำนวนมากแต่เขาก็อ่อนแอเล็กน้อยและเขาจำเป็นต้องพึ่งพาพลังที่บรรพบุรุษต้นไม้ฉีดเข้ามาเพื่อรักษาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ในเวลานี้ทันทีที่เขาดูดซับพลังสายเลือดดั้งเดิมของจักรพรรดิคิงคองวัชิระ ร่างกายของเขาได้รับอาหารเสริมที่ยอดเยี่ยมทันที แต่ดวงตาของจักรพรรดิคิงคองวัชระกลับเบิกกว้างขึ้น พลังของสายเลือดของเขาถูกดูดซับ พลังงานหยินและหยางในร่างกายของเขากำลังขยายตัวภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ การจะทนรับมันตามธรรมชาติจึงกลายเป็นเรื่องยากมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่า หากเขาต้องการพลิกสถานการณ์ตรงหน้า เขาทำไม่ได้เลย เขาไม่กล้าแม้แต่จะกระทำการโดยหุนหันพลันแล่นมิฉะนั้น หากเขาไม่ควบคุมตัวเองเขาจะระเบิด ถังซานยังคงดูดซับมันอย่างไม่เป็นพิธีรีตอง เมื่อเขาหยุดฉีดพลังชีวิต เขาไม่ต้องการให้จักรพรรดิคิงคองวัชระตายเร็วเกินไป เพื่อที่เขาจะมีเวลาในการพัฒนาตัวเอง โดยการดูดซับพลังชีวิตมากขึ้นทีละน้อย ดวงตาของจักรพรรดิคิงคองวัชระเริ่มแสดงความสิ้นหวัง เขาเข้าใจแล้วว่าถังซานจะไม่มีวันปล่อยเขาไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากเขายังคงทำแบบนี้ต่อไป เขาจะไม่มีจุดจบอื่นอีกเลย ไอ้คนบ้า ไอ้คนสารเลว ข้าจะตายไปพร้อมกับเจ้า ในที่สุด จักรพรรดิคิงคองวัชระก็ไม่สามารถควบคุมสติของตนได้อีกต่อไปและคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง แต่ในขณะนั้นเองลมบริสุทธิ์ก็พัดออกมาจากฝ่ามือของถังซาน และพลังงานหยินและหยางที่กำลังจะระเบิดออกมาจากร่างของเขาก็สงบลงอย่างกระทันหัน ส่งผลให้จักรพรรดิคิงคองวัชระซึ่งควบคุมตัวเองไม่ได้อีกต่อไป เหลือเพียงชั่วขณะร่างของเขาไม่ได้ระเบิดออกมา พลังงานอันมหาศาลเช่นนี้เมื่อมันจะระเบิดขึ้น เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถลากถังซานไปสู่ความตายได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าถึงแม้จะต้องตายก็ตาม แต่หากเขาอยากตาย เขาจะตายได้หรือไม่ เจ้าอย่าคิดมากเกินไป ถังซานยิ้มเบาๆ ในฐานะอดีตของราชาเทพ หากถังซานไม่มีความมั่นใจแม้แต่จะปล่อยให้คู่ต่อสู้ลากเขาไปด้วย เขาก็จะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ต่อหน้าเขา จักรพรรดิคิงคองวัชระผู้มีพลังงานหยินและหยางสองพลังไม่สามารถควบคุมมันได้ แต่จักรพรรดิเงินครามแห่งความโกลาหลของถังซานทำได้ การฉีดพลังแห่งความโกลาหลเพียงเล็กน้อยสามารถบรรเทาการระบาดของพลังงานหยินและหยางชั่วคราวได้ อย่างเป็นธรรมชาติดังนั้น จักรพรรดิคิงคองวัชระผู้ทรงพลังจึงไม่สามารถตายได้ เขาจะปล่อยให้เขาตายได้อย่างไร หากเขายังไม่ได้กลืนกินพลังแห่งสายเลือดทั้งหมดของเขาไป แต่ทว่าด้วยเสียงคำรามของจักรพรรดิคิงคองวัชระ ยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับเราผู้มีอิทธิพลในโลกภายนอกอีกด้วย เมื่อรัศมีของบรรพบุรุษต้นไม้แห่งเมืองต้นไม้ระเบิดออกมาในระยะไกล จักรพรรดิทำลายวิญญาณก็สัมผัสได้ เขามีชื่อเสียงในเรื่องของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ เขาสัมผัสได้ทันที ถึงการระเบิดของลมหายใจของบรรพบุรุษต้นไม้ในทิศทางของเมืองต้นไม้ รวมถึงพลังชีวิตจำนวนมากรอบๆเมืองคิงคองที่พุ่งเข้ามาทางด้านนี้ บรรพบุรุษต้นไม้จินเมลรินสามารถระดมพลังของบรรพบุรุษต้นไม้ได้จริงๆงั้นเหรอ นี่คือปฏิกิริยาแรกของเขาจากนั้นบรรยากาศในกรงขังปฐพีก็เปลี่ยนไปในระดับหนึ่ง น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถมองเห็นหรือรับรู้สถานการณ์ได้แต่เขาคิดว่าจินเมลรินเป็นผู้ที่ต้านทานได้ในระดับหนึ่ง จักรพรรดิทำลายวิญญาณไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ทว่าเมื่อเขารู้สึกว่าถังซานสามารถใช้พลังของบรรพบุรุษต้นไม้ได้เขาก็รู้สึกผ่อนคลายลงเล็กน้อยเขาไม่คิดว่าถังซานจะชนะได้แต่เขาแค่ไม่อยากให้จักรพรรดิคิงของวัชระได้รับประโยชน์จากเขามากเกินไป พลังที่ปราทุขึ้นภายในกรงขังปฐพีกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและรัศมีพลังงาน ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด จักรพรรดิทำลายวิญญาณก็กำลังพยายามรับรู้เช่นกันแต่สิ่งเดียวที่เขารู้สึกได้คือพลังชีวิตมหาศาลภายในพลังชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ดังกล่าวได้รวมตัวเข้าด้านในและแม้แต่ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงก็รู้สึกถึงพลังงานชีวิตบางส่วน ในขณะที่พวกเขาไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายจะยุติการต่อสู้เมื่อใดเสียงคำรามของจักรพรรดิคิงคองวัชระก็ทำให้ลูกตาของพวกเขาหดตัวลงทันทีตายไปพร้อมกันงั้นเหรออะไรคือตายไปพร้อมกันหรือว่าตอนนี้จักรพรรดิคิงคองวัชระจะเป็นผู้เสียเปรียบพลังจิตของจักรพรรดิทำลายสวรรค์ นั้นไม่ยากเท่ากับพลังจิตของจักรพรรดิคิงคองวัชระหลังจากเดาอะไรบ้างแล้วเขาก็หลบและบินกลับมาเกือบจะทันทีและลงสู่พื้นในทิศทางของพื้นดิน แล้วถ้าเขาไม่อยากได้รับผลกระทบจากตัวเขาเองล่ะแต่ทว่าเมื่อเขาลงสู่พื้นดินเขาก็พบว่ากรงขังปฐพีในอากาศสงบลงอีกครั้งและความผันผวนของพลังงานภายในยังคงเพิ่มขึ้นแต่ไม่มีการระเบิดเกิดขึ้นดังนั้น ถังซานจึงอยากขอบคุณจักรพรรดิคิงคองวัชระที่ปล่อยกรงขังปฐพีออกมา หากไม่มีกรงขังปฐพีจักรพรรดิทำลายวิญญาณจะพบว่ามันไม่ดีและเป็นไปไม่ได้ที่จะยุติการกลืนกินของถังซาน ในเวลานั้นถังซานทำได้เพียงบังคับให้ระเบิดพลังงานหยินและพลังงานหยางภายในของราชาคิงคองวัชระเท่านั้นว่ามันระเบิดได้หรือไม่ยากที่จะบอกได้ว่าเขาตายหรือไม่ แต่ตอนนี้ด้วยกรงขังปฐพีที่ปิดอยู่ทำให้ถังซานมีเวลาเหลือเฟือ จักรพรรดิคิงคองวัชระไม่ได้พ่ายแพ้ต่อเขาแต่พ่ายแพ้ด้วยความโลภถูกกลืนกินอย่างสิ้นหวังดูดซับสิ่งที่ไม่ควรดูดซับเข้าสู่ร่างกายบวกกับพลังของบรรพบุรุษต้นไม้ที่ถูกดึงดูดโดยถังซานทำให้เกิดการเติมพลังชีวิตที่บ้าคลั่งที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถย้อนกลับได้เขารู้สึกว่ารัศมีสายเลือดของเขาอ่อนลงเรื่อยๆและแสงสีทองบนร่างกายของเขาก็เริ่มจางลงเรื่อยๆ หากพลังงานหยินและพลังงานหยางในจักรพรรดิคิงคองวัชระไม่ถูกควบคุมโดยถังซาน ผ่านพลังงานแห่งความโกลาหล เขาคงจะระเบิดตัวเองและตายไปแล้ว ในที่สุดผลึกสายเลือดก็เกือบจะกลืนกินไปแล้วและผลึกสายเลือดของจักรพรรดิจะต้องใช้เวลาในการย่อยและดูดซับแต่ถังซานก็ได้กำไรมากมายอย่างแน่นอน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ